ทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อตอนมอต้นครับ รู้มาว่าคุณเจฟเนี่ย ชอบเพลงเมทัลมากๆเลย เราเลยอยากรู้ว่าชอบเมทัลเนี่ยชอบสแตนเลสหรืออลูมิเนียมครับ ทีนี้มาถึงอีกเพลงครับเป็นเพลงเขาเรียกว่าเพลงซิงเกิลล่าสุดเลยเพลงดึมดึมใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีอยู่ท่อนหนึ่งครับที่ผมฟังแล้วโหอยากรู้ความหมายมากว่ามันหมายถึงอะไรครับเป็นท่อนที่ร้องว่า ดึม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 ตะลึมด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 ึม
อืม
นี่ครับท่อนนี้มันหมายความว่ายังไงครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกคุณเจฟครับผมนี่เป็นแฟนเพลงของคุณเจฟ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ของคุณเจฟเลยยิ่งเพลง ลืมไปแล้วว่าลืมยังไงเนี่ย
ครับ
ขอโอกาสนี้แล้วกันว่าแบบเฮ้ยอยาก ร้องประสานเพลงนี้กับคุณเจฟได้ไหมครับในรายการ
ยินดีมากเลยยินดีมากเลย
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเจฟร้องไปก่อนเดี๋ยวผมประสานซ้อนมาอีกทีนึง มันจะได้จะได้
ประสานได้ด้วยครับ
จะพอผมจะพอผมประสานปุ๊บอาจจะเพราะกว่าคุณเจฟร้องคนเดียวอะไรเงี้ยมันจะแบบช่วยกัน
โอเคช่วยนิดนึงช่วยนิดนึง
ได้ครับ
โอเคครับผมโอเค โอ้ใจให้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม
ร้องสิวะ
Buff Talk.